หากคุณไม่ฮั่นแน่กำลังจะพิมพ์ด่ากูใช่ไหมล่ะแต่เราไปเติม Robux ไม่ดีกว่าเหรอ นี่เลย ChocoStore ร้านขาย Robux ระบบ VIPServer สูงถึง rate 7และระบบ IDPass แค่ 180 บาทก็ได้ 800 Robux มาใช้แล้ว ส่งภายใน 1 วัน มีพรีเมียมได้ Robux เพิ่ม 10% ถ้าสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป จุ๊บๆคำเตือน รายการต่อไปนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคายและเนื้อหาที่รุนแรง ใครที่รับไม่ได้กับคำหยาบก็ปิดไปซะไอเวรแต่ถ้ามาดูเพื่อความบันเทิงก็นั่งแหกตาดูอยู่เงียบๆนะ
อีพี่ก๊อฟเดอะเซซิสอะ
ก๊อปพ่อก๊อปแม่มึงนะไอเด็กเหี้ย ตอนนี้เราก็อยู่กับ map คนไทยนะที่
เอานี่แบบคนไทยเหรอ
ใช่ map คนไทย
อืม
เป็นเกมผีที่เราตามมาเพื่อนตามมาเข้ามาสวยไป
เกมผีเลย
เราจะนั่งเรือไปบ้านเราครับเมื่อคราวที่แล้วเราไปบ้านลุงนะ
อ๋ออ๋อในบ้านเรื่องนี้ไปบ้านใคร
ครับ ไปบ้านป้า
บ้านป้ามึง
ใช่บ้านป้ากูเองอะเดี๋ยวว่าไปเที่ยวมึงช่วยเปลี่ยนหน้าคนที่เป็นปกเสื้อมึงได้ไหมไอ้สัตว์
อ๋อแบบโอเคใกล้ใกล้ ลุงกูลุงกู
ลุงหน้ามึง
ทะเลาะมานาน ทะเลาะมา7 ปีแล้วเนี่ยไม่ไปไหนเลย
ไอ้สัตว์ เมื่อไหร่จะออกลุงมึงอะ
กูรู้แล้วอุ้ยโอ้โหเฮีย
เฮ้ยโอ้โหเหี้ย first person แล้วเมื่อกี้เรานั่งเรือไป้บ้านยายไม่เหรอทำไมเรามาตื่นตรงเนี้ย
โอ ไม่
อ๋อเรือล่มไม่ใช่เรือล่มไอ้สัตว์
เอากลางทางเอ้ยหยิบของได้ไหม
หยิบดิสักการ
กูว่ายน้ำกลับได้ปะ
<laughs> เดี๋ยวพึ่งดิเราอยู่ด้วยกันก่อนดิ
อ๋อ game pass ต้องเสียตังค์
หยิบไฟฉายมา
กดหนึ่งเอากดไม่ได้อะเอา
กด G กับไฟฉายดิไอ้สัตว์
อ๋อ
ไป
เออ
อ๋อมันเป็นถ้ำ
นี่คือทางเข้าบ้านมึงปะใช่ปะทางเข้าบ้านมึงใช่ปะ
น่าจะคับคล้ายคับคานอ่ะเนี่ยต้นไม้ต้นเนี้ย ไอ้เหี้ยต้นมันแก่แล้วไอ้เหี้ยยายไอ้ป้ากูดูแลมาอย่างดีสัตว์ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวที่สบายชิวๆเห็นไหมไอ้ไม่ใช่รูเข้าบ้านเหมือนบ้านลุงกูเลยไอ้เหี้ย
อุ้ย โอ้โหไม่เอ้ย เฮ้ยทำไมประตูบ้านมันเอ้ยมันไม่ใช่ทางนี้นี่
เอ้ยแล้วนี่ลูกอะไรวะน่ะมันคืออะไรวะมันคืออะไรวะ
สบู่สบู่
ใช่เหรอเอ้า
อ้าว ก็มึงเก็บอะไรไปอ่ะ
มึงเก็บอะไรไป
ใครเก็บอ่ะกูไม่ได้เก็บมึงเก็บ
มึงเหรอ กูไม่ได้เก็บนะชิบหายละไม่เป็นไรมาเข้ามาให้มีหนังสือด้วยวันนี้เป็นวัน
เอาอันนี้คุณแคทบ็อกอันนี้คือประติมากรรมเหรอครับเนี่ย
ปฏิบัติกรรมเหี้ยหน้าต่างไอ้สัตว์
เออช่างแม่งอย่าไปอะไรเดี๋ยวป้ามาตี
มา ออกมาหลังบ้านมา เฮ้ยเจอสบู่อะมาเก็บ อ๋อมันไม่ใช่สบู่มันคือตังถอยไอ้เหี้ย
อ๋อปลดดวงปลดดวงเฮ้ยนี่หลงยุคแล้วมั้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์งั้น
ไอพิมพ์
ไว้ล็อกว่ะห้องน้ำล็อกไม่เป็นไรปวดฉี่ฮะว่า
ไอพิมพ์ ใครอ่ะ
ไหน
ป่าป่ากูปั่นอยู่
อ้าวไอ้สัตว์เดี๋ยวแม่
เช็คเช็คประสาทสัมผัส
เดี๋ยวฟ้องป้ากูหรอก
ทางนี้เหรอประตูเปิดประตูดิ
ล็อกดิ เปิดได้ด้วย
อุ้ย
เฮ้ยกุญแจ
เฮ้ย
โอ้ทำไมป้ากูลืมวางกุญแจไว้อย่างงี้วะเนี่ยไอ้เหี้ยไม่กลัวโจรเลยเหรอ
ไม่ไงเผื่อมึงมาไงเขาจะได้มึงจะได้ไม่ต้องบ่นแบบว่าเอ้ยเข้าบ้านไม่ได้
อ๋อ เข้าใจแล้ว
ต้องเช็คต้องเช็คโอ้ย
เราเปิดได้ทุกบ้านเลยเว้ยอันนี้อะไรเนี่ย ใช่มันมีแต่ภาษาอังกฤษอะไม่มีภาษาไทย อ่านไม่ออกเฮ้ย
today is อะไรอะ เฮ้ยอะไรอะไร
กูเจอสิ่งที่มึงชอบ
อะไร
เห็นไหมเนี่ย
โอ้โห Is that right there?
ไฟแช็กเรา
อืม
ไฟแช็กเรา
อื
ไฟแช็กเรา
ม
ไฟแช็กเราหายเย่ไฟแช็กเราหายเย่ไฟแช็กเราหา
อืม อืม
ย
เต็มกราฟเลยเพื่อน
มึงทำอะไรเต็มกราฟไอ้เหี้ย
<laughs>
มึงจะแจ้งตำรวจไอ้สัตว์ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
อะไรอ่ะอุ้ย
กุมารทองไอ้สัตว์กินรอตุ๊กตาสีเขียวโอเคแล้วต้องไงต่อ
อีเซอร์ อืม
เฮ้ยมึงดู
อุ้ยอุ้ย
<laughs> ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
ไม่รู้ว่ากูไม่ชอบมองหลังเลยอะ
อ่างั้น
เฮ้ยประตูแดง
มึง
is the door let's door
มามองข้างหน้ากูไปมึงนำไปก่อนไปถ้ามึงไม่ชอบมองหลังไป
โอเคโอเค โอ้โห
อะไรเดินไปดิ
เฮ้ยแต่เป็นหมู่บ้านป้ามึงกูจะรู้ทางไหมเนี่ย
เอ้ย ก็เหมือนกันนั่นแหละไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยกุญแจเขียวกุญแจแดงว่ะแล้วมึงไปไหนอ่ะเอ้า เนี่ยชอบเนี่ยเนี่ยแล้วก็หายไปเอ้า อื้อหือแทบร้อง
แทบร้อง
สังกะเสา
ไม่มีให้ขึ้นด้วยว่ะไอ้เหี้ยไปมึงขึ้นไปก่อน
โอ้โหทางขึ้น ให้กูขึ้นไปก่อน
ขอดูบันได อ๋ออันนี้มันบันไดเหี้ยบันไดมันอ๋อขึ้นไม่ได้ไปมึงขึ้นไปก่อนไป
อ่าได้เล่นดิ
ให้เกียรติเพื่อนขึ้นไปก่อน
เออสวัสดีครับเออสวัสดีครับเออ
สวัสดีครับเหี้ยอะไรขึ้นไปเถอะไอ้เหี้ย
อ๋อ
ตุ๊กตาหายสัตว์
ตุ๊กตาเหลือง is yellow มึงจับดิ
เรียบร้อยไปลงกูให้เกียรติมึงลงก่อน มันอันตรายเดี๋ยวกูดูหลังให้นั่นแหละ
จัดไป
ไปนำเลยเพื่อน แม่บ้านป้านี่สุดยอดจริง เดินไป
อืมโอ้โหเห็นกำแพงบ้านแล้วโคตร90อ่ะ
90เฮียไม่ถึง90เลยสัตว์เก่ากึกกว่านั้นอีก เราไก่มาไหนมีทางขึ้น
อุ้ยน่ากลัว
เฮ้ย บ้านยายกูขึ้นไปได้ไปขึ้นไปก่อนเลย
เข้าหน้าบ้านได้ไหมเดี๋ยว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 ขึ้นไปก่อนเลยแต่มึงเดินอ้อมมาแล้ว
<laughs> คืออ้อมมาดูของไงไม่เผื่อมีอะไรตกหล่น
อ๋อ แล้วเผื่อแล้วให้กูขึ้นไปคนเดียว
เออเป็นไรเป็นไรเฮ้ยเจอกุญแจว่ะเพื่อน
เฮ้ยกุญแจเขียวโอ้โหเดินมาตั้งนานเพิ่งเจอกุญแจเขียว
อ้าว inventory กู full อ่ะ
เดี๋ยวกูเก็บเองโอเคกินกุญแจเขียวโยกู
โอเคไป
อุ้ย เข้าบ้านนี้ปะ
เออเปิดประตู
เด้อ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 
ตื้อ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 
Surprise motherfucker
ตื้อ
อุ้ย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 
อุ้ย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 ตกใจโอ้
สวัสดีอุ้ย
โอ้โอ้
อุ้ย
เชี่ย
อ๋อเดี๋ยวกุญแจกุญแจเดี๋ยวกูถือกุญแจ
ไอสัตว์ เย็ดแม่
อะไรนั่นป้ามึงปะ
กู
เออ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เขาคือใคร
กูนึกว่าของปลอมไอ้เหี้ยของจริงอ่ะมึงเก็บอ่ะ
คุณเทเพน มา ลุงคีมาแล้ว
ไอ้เหี้ยโอ้ยสัตว์สะดุ้งเลยเย็ดแม่
ไม่แต่มึงเข้าไป <laughs> ไม่น่าเข้าไปเลยอ่ะ
กูเข้าไปกูนึกว่านี่ไงกูนึกว่ามันเป็นไอ้นี่เป็นแบบรูปปั้นเออไอ้เหี้ยสีเสมือนเลยเหี้ยเอามึงเข้าไปบ้างสะดุ้งโวกเลยเหี้ยกู
มึงก็แบบ ดูปั้น ตลกปะ เมื่อกี้กูเห็นแบบมันแต่มันไม่ขยับนะเว้ย
เออกูก็ไม่เห็นมันไม่ขยับ
กูก็เลยให้มึงเดินเข้าไปสวัสดีครับไม่มีอะไรเฮ้ยพี่มีคนอยู่ข้างบนอ่ะ
ใช่ <laughs> ไหน
ใช่ปะ อยู่ต้นไม้วะ
ขึ้นไปดิ
เฮ้ยมีคนอยู่ข้างบนเว้ยโครงกระดูกมึงดูดิ
ไม่มี ไหน
นี่มันยืนอยู่ข้างบนดิ
กูดูอยู่เนี่ยไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็นเหรอกูเห็นโครงกระดูกเว้ย
เออมึงขึ้น
หาโครงกระดูกอะ
ไหนมึงเดินไปดิมึงเดินไปดิเดินไปดิเดิน
นี่
เดินไปเดินไปเดินไป
นี่ไงอยู่เนี่ยมึงดูดิ
เฮ้ย ใครมันผูกคอตายวะ
เดี๋ยวผมขอตายพ่อไงไอ้เหี้ยโคตรแพงกิ้งเลยสัตว์
จริง ก็เนี่ย ผูกคอตายเนี่ย
เฮ้ยมันยืนตัวตรงเลยวะเหมือนแบบที
ก็กูบอกว่ามันผูกคอตายไอ้เหี้ย
พอร์ต ขึ้นมาข้างบนใช่ปะ
อ่ะฮะ ไป กูว่าเราว่ากูกับมึงอะแลกป้ากันดีกว่าวะ
หนึ่ง เช็คก่อน
อันนี้เป็นบ้านป้ามึงละ
โอเค
โอเคได้ไอ้เหี้ยโอเคเหี้ยอะไรสัส ไปออกเข้าไปเข้าไปเข้าไป
ขนลุกว่ะ โอ้ เฮโร่
อะไร โอ้ย
นี่ไงเขามาเฝ้ากุญแจอยู่ค่ะสรุปกูต้องไปเอาใช่ไหม
เฮ้ย เออใช่ตามมึงละของกูเต็มแล้ว
ตากูแล้วคืออะไร แต่ว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยมึงจะเปิดไฟไว้เปิดไฟไว้
กูเปิดไฟอยู่ นี่ไฟกูแรงแค่เนี้ย
เออได้มาแล้วได้มาแล้ว
เพิ่มบรรยากาศไอ้เหี้ยมึงดูดิ ได้ไปหรอมึงไม่เข้าไปดูหน่อยใกล้ๆอ่ะ
สวัสดีครับ
เห็นไหมผูกแล้วผูกคอ
ขอให้มันไม่มี jump scare ก็พอเพราะกูกรีดแม่กูด่ากูแน่
ไม่มีหรอก
แอบแม่ภาคแอบแม่ภาค
แอบแม่เล่นไอ้เหี้ย
แอบแม่เล่นเกมผี โอ้โหอุ้ยเชี่ยตกใจสัตว์พีมไอ้เหี้ย
อะไรทำไม
ขามึงอะ
<laughs> ขากูทำไมวะขากูใส่ยีซี่เลยไอ้เหี้ย
ขามึงแบบดิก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 แล้วกูแบบตกใจ
ไป
คงไม่มีอะไรหรอกมั้งพีม
ใช่แล้วล่ะ
อืมไม่อย่างที่กูคิดอะ
นายคิดไปเอง นายก็แค่คิดไปเองไรเนอร์
ทำไมกูเข้าไม่ได้วะอ๋อต้องเอียงข้างเข้าด้วยวะ
เข้าไปดิไอ้สัสเออ
ต้องเอียงข้างเข้าอ่ะ
มีแล้ววะ เปิดจากใครไหนไม่ได้
ไม่มีอะไร
มันก็ไม่มีอะไรนี่ ไรเนอร์เฮ้ยเราเจอกุญแจละสวยเก็บดิ
ใครเก็บกูเก็บใช่ไหม ใจแดงโอเคเอาไงอ่ะ
เปิดประตูครับ
อ่ะเปิดประตูให้อ่ะเปิดไม่ได้วะ
โอ้โหเหี้ยอุ้ยสัตว์ตกใจเย็ดแม่อยู่ประตูก็เปิดได้ไป
อุ้ยเหี้ย
ไป
อ๋อเนี่ยทางที่เราเปิดไม่ได้เนี่ยเอาไงกลับมา
ใช่แล้ว กลับทางเดิมสิครับ
อู้เชี่ยไอ้พีมพีมพีม
โอ้ อะไร
ไอ้เหี้ยพีมข้างหน้ามึงรู้ไอ้สัส
โอ้โห
สวัสดีครับอุ้ยดูดิตรงเปี้ยเลย
สูงจริงๆเลยครับ <laughs> เอาไงดีครับเนี่ย
สวัสดีครับ เหี้ยตลกว่ะคนกูเดินเข้าไปกัน
อุ้ยไอ้เหี้ยเย็ดแม่หีโบ
เชี่ย
ไอ้สัส
กูเป็นคนเจอ ไอ้เหี้ยกูเป็นคนเจอ
แล้วกูก็เจอกับมึงนี่เหี้ย
โอ้ยเย้ยเหมือนแบบ
ไอ้สัสเอ้ย อ้าว
เฮ้ยใช่ทางนี้ปะ
มันอยู่ไหนอะ
อ๋อเหี้ยไปคนละทางโทษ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 
มานี่มาเปิดประตู เรากลับบ้านได้หรือเว้ยแบบไอ้เหี้ยพลิกเรือนั้นแล้วก็พายกลับที่เดิมไอ้เหี้ย
เหมือนกูเดินเหมือนไม่มีอะไรอ่ะนี่คือบ้านกูจำไว้นี่คือบ้านกู
เออบ้านป้ากูไม่มีอะไรอยู่แล้ว แต่ตกใจไปสองรอบแล้วไอ้เหี้ย
<laughs>
เย้ย
ไม่เอาแบบว่าวิ่งวิ่งมาแบะนะไอสัตว์กูต่อยคอมเลยนะ
ไทยคอมและจอ
ไปพังหมด
แบบคลิปไอ้ฝรั่งคนนั้นนะนะ
ซ้อมก่อน กดไม่ได้ฟิล์มเปิดประตูไว้หน่อยเดี๋ยว
ซ้อมเฉย
เปิดได้ไหม
เฮ้ย
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟิล์มอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อข้ามมาแล้วเปลี่ยน episode โอ้โห
ใช่เหรอ
โหลด generate ผีกูว่า ยังแต่ยังงงๆอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้น
ให้จังหวะเดินก่อนนะครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮีย
ฮะ
มึงเห็นอะไรแดงๆปะ
เฮ้ย เสียงอะไร เสียงเหมือนกับหูฟังยี่ห้อ Plextone รุ่น G23 ที่ผมใช้อยู่ในคลิปนี้นะ ทั้งระบบเสียงเบสที่หนักแน่น เพิ่มความสยองขวัญให้กับประสบการณ์ในการเล่นเกมผีนะ ทั้งจุดเด่นยังมีอุปกรณ์ที่สามารถสับเปลี่ยนเพื่อความคมชัดในการฟังเสียงได้ และก็สามารถรองรับได้ทุกอุปกรณ์การใช้งานทั้ง Nintendo Switch PS4 คอมพิวเตอร์และมือถือ และมีหลากหลายสีให้เลือกซื้อจับจอง ก็ราคาเป็นมิตรนะ ไม่เกิน 200 กว่าบาทนะ ใครที่สนใจก็อย่าลืมไปตามกันได้นะ ลิงก์อยู่ใต้ description อุ้ยทางเป็นเนิน
โอ้ยซ้ายก็มี
ทางเป็นเนินทางเป็นเนินมองตรง
เฮ้ยน่ากลัว
มองลง มองขึ้น มองซ้าย มองขวา มองหน้า มองหลัง มองพร้อมๆกัน
มองพระจันทร์
นี่ อุ้ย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 
ฟิล์มมึงก็มองหน้ากูมองหน้ากูไว้เพื่อรัก
อุ้ยอุ้ยกูมองอยู่
มองหน้ากูไว้เพื่อรัก
มี WSD ไว้เหี้ย
มองหน้ากูไว้เพื่อรัก
อุ้ย
อุ้ยอะไรได้ชิเมนว่ะ
โอ้โอ้ โอ้ยได้ achievement เหมือนกัน
เฮ้ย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 อ่ะ
โอ้ย
I feel lost โอ้จุดจบเหรอ
ฉันรู้สึกถึงจุดจบ
Lost end เอ้า
อ้าว
เอ้า
อ้าว อ้าว อะไรวะ
อะไรเนี่ย
แค่นี้เองเหรอ หรือว่ามีฉากจบอื่นวะ
เฮ้ย
หรือว่ายังไงวะ
เฮ้ย what the fuck เกิดอะไรขึ้นวะ
อะไรวะ คืออะไรวะ สรุปมันจบแล้วเหรอ อ๋ออ๋อ
ฮะ
จบแบบ งงๆ
What the fuck